สวัสดีครับ บาวันนกต่อป่าภูเขาครับ เจอเจอกันทางช่องกอล์ฟกู่นครนกเขาใหญ่ อาจารย์ก๊อฟชวนไปเที่ยวกำแพงเพชรนะครับผมเปิดลางานไม่ได้นะครับ ก็ส่งตัวแทนไปแล้วกันนะครับผมก็จะเป็นเจ้าแก้วสารพัดนะครับผม ส่งตัวแทนไปนะครับให้อาจารย์ก๊อฟเล่นลองดูนะครับผม ก็เผื่อฟุกเผื่อหมานนะครับผมสำหรับเจ้าแก้วสารพัดนะผมก็ยังเหลือปีกและหางยังไม่สุดดีนะครับผมแต่เขาก็ พอเล่นได้ครับ
สวัสดีครับ อาจารย์นกเขาใหญ่ทุกท่านครับและเซียนนกเขาใหญ่ทุกทุกท่านครับผม ผมก๊อฟกู่นครครับ วันนี้มีโอกาสออกต่อนกครับผม ก็รอลุ้นกันบทสรุปครับผมว่าจะได้กี่แต้มครับ เจ้าเจ้าหลิวขึ้นไม้นี้ครับผม ครับผมเรียบร้อยแล้วครับ เจ้าหลิวจัดไม้แรกเลยวันนี้ มาแล้วครับผม นี่ครับ เจ้าหลิวจัดไม้แรกเลย ครับผม เหมือนขันโยนหลิวครับ เจ้าแก้วครับผม นี่ครับเจ้าแก้วสารพัดครับบ่าววัน ฝากมาโชว์ผลงานครับ ศูนย์แปดศูนย์ผลงานเจ้าแก้วครับ โดดขึ้นมา นั่นละ เอาหาพะเนียดแล้ว ตีไข่แตกครับผม เจ้าหลิวทำได้ เมื่อกี้ไม่เห็นตอนติดครับ เพราะว่าไปเก็บเจ้าแก้วสารพัดอยู่ โอเคนะครับขอบคุณมากครับ ครับผม เอาเจ้าแก้วขึ้นคอนเมื่อวานครับผม เจ้าหลิวจัดเมื่อวานตอนเย็นๆค่ำๆเอามาเช็คดูว่าถูกตัวไหม นะครับผม เป็นเวลาเกือบจะเที่ยงแล้วนะครับ ก็ได้เวลาจะกลับกรุงเทพแล้วครับ ก็เลยเก็บนกลงมา ครับผม ครับ หลังจากกลับจากกำแพงเพชรเมื่อวานนะครับผมก็ดึกครับผม วันนี้ก็เลยเลิกงานหลังจากเลิกงานก็เอาเจ้าแก้วสารพัดมาส่งบ่าววันคืนนะครับ หลังจากโชว์ผลงานเมื่อวานครับผม
ให้ดูเมื่อกี้ตัวนี้อาจารย์ก๊อฟยังไม่ได้เอาไปเล่นนะครับ
อันนี้คือ
อ่าเจ้าเพชรสำเภาเงิน
เป็นสำเภาเงินครับ
เพชรสำเภาเงินอ่า อาจารย์ขี้ธรรมกาให้มาเล่นเป็นนกเป็นนกแบบว่าน้ำใจน้องให้
ครับผม
ครับเพราะว่าเราก็เสียใจอยู่ตอนเพชรสำเภาดองจากไปนะครับ อาจารย์เคก็เลยอยากหาแบบ หาแบบอ่าเล่นคามือให้เงี้ย
ตัวแทน
อ่าตัวแทนตัวแทนนะครับ ตัวแทนอันนี้ก็นิ่งนะครับขันคามือนะครับผมอยากขึ้นขอนอนเฉยๆเป็นไงเจ้าแก้วสารพัดก็ได้อยู่
ก็เล่นดีครับ
อ่าครับผมก็ ยังไงแล้วก็มันจะมีข้อดีนะครับผมแลกเปลี่ยนนกต่อเล่นนะครับก็มีข้อดีก็คือว่านกเคยได้ย้ายย้ายคล้ายๆว่าย้ายค่ายเปลี่ยนนายนั่นแหละนะครับผมก็ นกก็จะมีความเก่งกาจขึ้น
เขาจะไม่ตื่นคน
ใช่ นะครับอ่าเราก็ เรามันสายลุย <laughs> สายลุยเดี๋ยวผมก็จะพาอาจารย์ก๊อฟลุยนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของทำคลิปนะครับก็รับรองนะครับรับประกันว่า อ่าเขาเรียกอะไรก็เป็นทหารก็เป็นครูฝึกนะ
ไม่กลัว
<laughs> ผมเป็นครูฝึกให้นะครับผม นะครับ
โปรดิวโปรดิว
เออครับก็มีคิวอยู่จะไปเที่ยวจังหวัดสระแก้วนะครับผม เร็วๆนี้นะครับผมก็จะไปกับอาจารย์ก๊อฟนะครับสองคนลุยนะครับน่าจะเสาร์อาทิตย์นะ
ครับ
เสาร์อาทิตย์หาคลิปสวยๆคลิปหน้าจะปั้นให้คลิปสวยๆ
น่าน่าน่าจะ
<laughs> ค่อนข้างจะยากนิดหนึ่งก็ยังว่านะเราเราใหม่อยู่อายด้วย
มือใหม่ ทุกอย่างใหม่
แต่ใจถึงอ่าผมชอบตรงนี้นะอาจารย์ก๊อฟใจถึงมากนะครับ ส่วนมากนะครับผมก็จะเป็นพวกนกฝึกนกต่อ นกฝึก อ่านกพร้อมฝึกนะผมผมจะไม่ค่อยได้แบ่งเพราะว่า ย้ายอ่าย้ายค่ายปุ๊บ บางครั้งนกมันดกนะครับถ้ามันนั่งดูอยู่ที่อยู่ที่บ้านเนี่ยเห็นนกขันนกคูอย่างเงี้ยผมสบายใจครับใช้คำว่าสบายใจดีกว่านะครับถ้าถ้าเกิดว่าเอาแบบเอาแล้วแต่บาวันเลยพอส่งไปนกนกนานเปิดปากอย่างเงี้ยสรุปแล้วผมจะเป็นคนไม่ดีอะไรประมาณนั้นนะผมที่ทำไมผมถึงไม่ได้แบ่งนะครับก็จะมีพวกนกฝึกต่อนะผมใส่พะเนียดแล้วขันอย่างเงี้ยก็มีนะครับ ก็มีที่เด็ดนะครับผมด้านบนด้านบนครับกรงผ้าสีเขียวครับ สำหรับนกตัวนี้นะครับผมตอนนี้ถ่ายขนแต่ก็เล่นดีนะครับเป็นนกหนึ่งกุกเสียงเล็กนะครับผมเป็นนกคูหนาเป็นนกคูหนาเรียกคู ขัดหนุนไม่ค่อยมีนะครับผมบางๆนะครับแต่ว่าเป็นนกที่ติดดีตัวนี้ไปอยู่กับอาจารย์เหมียวเขาใหญ่ก็ได้ได้หลายตัวแล้วนะครับก็นี่ก็คือนกนกฝึกต่อในค่ายนะครับ นกฝึกต่อในค่ายครับผม
สำหรับท่านที่สนใจพะเนียดนะครับ ติดต่อกับบ่าววันได้นะครับ เดี๋ยวก็จะลง เบอร์โทรไว้ให้ด้วยนะครับผม ครับ สุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณ ท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณบ่าววันที่แบ่งปันประสบการณ์นะครับ ก็พบกับกอล์ฟกู่นคร และบ่าววันนกต่อป่าภูเขาในคลิปต่อๆไป สำหรับคลิปนี้ก็ขอสวัสดีครับผม